สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับชาว Steam ที่กำลังหาวิธีการนะครับเปิดใช้โค้ด Steam นะครับหรือว่า Redeem Code Steam นะครับโค้ดเกมต่างๆที่เราได้มาจากช่องทางที่เราไปซื้อมาหรือเพื่อนให้มาให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม Steam แล้วล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นให้เราสังเกตที่เมนูทางด้านบนนะครับทางด้านมุมซ้ายมือด้านบนเนี่ยให้เราไปที่เมนูเกมครับผมอ่ะอันนี้นะครับจากซ้ายเนี่ยมาอันที่สี่นะครับผมให้เรากดเข้ามาได้เลย แล้วกดไปที่เมนูเปิดใช้ผลิตภัณฑ์บน Steam นะครับอันนี้นะครับอันที่สองนับจากทางด้านบน จากนั้นนะครับเอาโค้ดเกมที่เพื่อนๆได้มาเนี่ยมากรอกที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ และกดไปที่ปุ่มยืนยันสีฟ้าตรงนี้ครับผม ถ้าเกิดโค้ดของเราเนี่ยใช้งานได้นะครับ มันจะขึ้นว่าเปิดใช้งานสำเร็จและตามด้วยชื่อเกมแบบนี้นะครับอ่าในตัวอย่างของผมเป็นเกม Humankind นะครับ แต่ถ้าเกิดโค้ดของเพื่อนๆใช้งานไม่ได้ตรงนี้มันจะขึ้น Error นะครับ ก็ให้ลองเช็คดูนะว่าเพื่อนๆก๊อปมาถูกหรือว่าครบทุกตัวอักษรหรือเปล่านะครับ อาจจะมีช่องว่างอยู่ทางด้านหน้าก็เช็คให้ดีๆด้วยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยตรงนี้เพื่อนๆก็กดไปที่ปุ่มตกลงสีน้ำเงินตรงนี้ได้เลย และลองไปกดที่เมนูคลังเกมนะครับ จากนั้นเอาชื่อเกมไป search ดูได้เลยครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เกมที่เรา redeem มาเมื่อกี้เนี่ยก็จะมาอยู่ในคลังเกมของเราเรียบร้อย เราสามารถกดเข้ามาที่เกมและกดติดตั้งลงเครื่องเล่นได้ตามปกติเลย โอเค ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนช่องผมนะ ก็สามารถกดที่ Super Thanks ใต้คลิปที่เพื่อนๆดูอยู่ได้เลยนะครับ ส่วนในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ